ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพาทำนะครับ การแปลงข้อสอบจากตัว Word นะครับ ไปเป็น Google Form นะครับ โดยที่เราจะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ เอ ไอ ที่ใช้นะครับก็จะเป็น ChatGPT นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องเตรียมไฟล์ข้อสอบพร้อมกับเฉลยก่อนนะครับ ตัวอย่างไฟล์ข้อสอบนะครับที่จะให้ดูในตอนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ ข้อสอบเป็นข้อสอบ สี่ ตัวเลือกนะครับ เป็น สี่ ช้อยนะครับ เสร็จแล้วก็หลังจากที่จบทุกข้อแล้วนะครับ ให้เรามาทำหัวข้อเฉลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุข้อไปนะครับว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ตอบขอไข่พิมพ์เอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเวลาที่จะเฉลยนะครับ ให้เราก๊อปเฉพาะช้อยตรงนี้มาเลยนะครับ เช่นคำตอบคือขอไข่พิมพ์เอกสารใช่ไหมครับ เราก็คลุมครอบแบบนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ที่ข้อหนึ่งนะครับ ตรงเฉลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเตรียมไฟล์ข้อสอบพร้อมกับเฉลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาตัวข้อสอบนี้ไปแปลงเป็น Google Form ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่ ChatGPT นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จะใช้ Account ของทางวิทยาลัยก็ได้ หรือจะใช้ Account ส่วนตัวก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น Google Account นะครับ ซึ่งของผมล็อกอินเป็น Google Account ของทางวิทยาลัยนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ เราจะมี Prompt ในการสั่งให้ เอ ไอ เขาช่วยเอาข้อสอบจากไฟล์ Word ของเรานะครับ ไปแปลงเป็นข้อมูลนะครับ เป็นโค้ดที่จะเอาไปรันเพื่อทำ Google Form อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้ description ของวิดีโอไว้ให้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็จะต้อง copy นะครับ เอา prompt ตรงนี้เนี่ยครับ เอามานะครับ วางไว้ที่ ChatGPT นะครับ หรือถ้าใครใช้ DeepSeek ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้นะครับ Copy มาวางแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องแนบไฟล์ข้อสอบนะครับ ก็กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ Upload file and more นะครับ Upload from computer นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปหาไฟล์ข้อสอบของเรานะครับ ของผมก็จะอยู่นี่ข้อสอบนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการอัปโหลดไปที่ ChatGPT ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะให้เขาช่วยเอาข้อสอบของเราเนี่ยไปแทนที่ในโค้ดให้นะครับ เราจะต้องมากดตรง Reason นะครับ ให้ตรงนี้นะครับให้เขาคิดก่อน แล้วก็ช่วยเอาข้อสอบของเราไปแทนที่โค้ดที่อยู่ด้านในนี้นั่นเองนะครับ ก็คลิกแล้วก็เลือกอัปโหลดตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ตัว ChatGPT ก็จะทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เอา detail ต่างๆนะครับที่อยู่ในไฟล์นะครับ ไปใส่ไว้ในข้อสอบนะครับ ตรงสคริปต์ตรงนี้ให้นะครับ ทีนี้เขาจะถามเราว่าด้านล่างคือสคริปต์ของ Apps Script ฉบับสมบูรณ์ที่ดึงข้อสอบทั้ง ห้า ข้อตามไฟล์ตัวอย่างนะครับ มาใส่ไว้ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็จะได้ตัวคำสั่งตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำถัดไปก็คือนะครับ ให้เรามองที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่า copy นะครับ ของตัวสคริปต์นะ กด copy ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Google นะครับในส่วนของ Google นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำการค้นหาก็คือแอป Script ครับอ่า Apps Script นะครับ ถ้าเราเจอแล้วนะครับ ถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ย เราจะเจอเป็น Apps Script ของ Google นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกคำว่า start scripting นะครับอ่าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าจัดการและตรวจสอบโครงการทั้งหมดในที่เดียวนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ เราก็ไปที่ดูหน้าแดชบอร์ดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำในส่วนของ Apps Script มาก่อนนะครับ เราก็จะต้องมากดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เป็นโครงการใหม่นะครับอ่ะพอกดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้โครงการที่ไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีในส่วนของจุดที่ให้เราใส่คำสั่งต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีบอกเลขบรรทัดอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาคำสั่งที่ตัว ChatGPT เขาเอาข้อสอบเราไปแทนให้นะครับ เอามาวางลงตรงนี้นะครับ เราเข้ามาที่หน้า ChatGPT นะครับ กด Copy นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้า Apps Script หน้านี้นะครับ ในส่วนของคำสั่งที่เราก๊อปมานะครับ เราแทนที่คำสั่งเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกดบันทึกโปรเจกต์ไปยัง Drive นะครับ ในตรงนี้นะครับ เมื่อเราบันทึกไปแล้วนะครับ ข้างๆปุ่มบันทึกนะครับ จะมีคำว่าเรียกใช้นะครับ เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราเลือกนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็กดเรียกใช้ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่า นะครับจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับจำเป็นต้องให้สิทธิ์นะครับ ก็ให้กดตรวจสอบสิทธิ์ นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือก Account ที่เราทำการล็อกอินของ Google Apps Script ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีได้เลย นะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็ให้ท่านรอสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวด้านล่างนะครับเขาจะทำการรันสคริปต์ตัวนี้ให้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ลิงก์ของ Google Form มานะครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้นะครับเป็นฟอร์ม ยู อาร์ แอล นะครับ อันแรกเป็น view form นะครับ อันที่สองเป็น edit นะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวอย่างของ view form ให้ดูนะครับ ท่านก็ copy ตั้งแต่ เอช ที ที พี เอส ตรงนี้นะครับ ไปจนถึง view form ตรงนี้นะครับ copy เสร็จแล้วเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ที่ท่านได้ copy มานะครับ วางไว้ที่ ยู อาร์ แอล เลย แล้วกด enter นะครับ อ่าสิ่งที่ท่านจะได้นะครับ ก็จะเป็นฟอร์ม นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นข้อสอบที่อยู่ในไฟล์ อของ Word นะครับ เป็นไฟล์ docx นะครับ ก็จะได้มาครบทั้ง ห้า ข้อเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านต้องการที่จะแก้ไขนะครับ ท่านสามารถกลับไปที่หน้า Apps Script ได้นะครับ มันจะมี Form Edit นะครับ ให้ท่านเข้าอยู่ หรือถ้าท่านอยู่ใน View Form อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านลองมองมุมขวาล่างนะครับ จะมีปุ่มนะครับที่เป็นรูปดินสออยู่นะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เขาจะบอกว่าแก้ไขฟอร์มนี้นะครับ ท่านก็กดได้เลยนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่า Account ที่ท่านล็อกอิน อยู่ใน Google Form นะครับ เป็น Account เดียวกันกับ Apps Script นะครับ ท่านจะสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ไม่ต้องล็อกอินใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านอยากเปลี่ยนหัวข้อท่านก็มาเปลี่ยนได้เลยตามแบบที่ท่านเคยทำใน Google Form นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านอยากดูนะครับว่าตัวเฉลยที่ทำมานะครับ มันถูกต้องไหม ให้ท่านคลิกในแต่ละข้อนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าตรงเฉลยเนี่ยเฉลยถูกไหม เป็นตามที่ท่าน ได้ ใส่ไว้ในเฉลยในไฟล์ doc ไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อท่านแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็สามารถกดเผยแพร่นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์นะครับ หรือจะเอาลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปทำเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ วิธีทำ คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆเลยครับท่าน ถ้าท่านกดแสดงตัวอย่างเนาะมันจะเป็นหน้า ของ ตัวที่ผู้ตอบเนี่ยนะครับ จะเข้ามาตอบนะครับ ให้ท่านคลิกขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีตัวเลือกคำว่า create คิว อาร์ code for this page นะครับ ท่านก็เลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านต้องการที่จะเอาลิงก์มาใส่ ท่านก็เอามาใส่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะครับ คิว อาร์ code ก็จะไปอยู่ในเครื่องของท่านนะครับ ท่านก็สามารถเอา คิว อาร์ code นี้ส่งต่อให้ คนอื่นได้นะครับ ครับ ทั้งหมดนะครับสำหรับการแปลงตัว Word นะครับ ที่เป็นไฟล์ข้อสอบที่เราได้ทำมาพร้อมกับเฉลยเนี่ยนะครับ ไปเป็นโค้ดของ ตัว AppSheet ไม่ใช่ขออภัยนะครับ เป็น Apps Script นะครับ เมื่อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปรันนะครับ เขาก็จะสร้างตัว Google Form ให้ท่านนะครับ ท่านก็ไปใช้ต่อได้เลยนะครับสำหรับการสร้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ